สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Hisense อีกแล้วนะครับ อยู่กับเทรนเนอร์น่านเหมือนเดิม วันนี้เรามาดูตู้เย็นกันนะครับผม ตู้เย็นวันนี้ขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง คิว แต่จุดที่โดดเด่นนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง คิว ขนาดกลางๆ แต่ว่าได้เป็นตู้เย็น สี่ ประตู ได้ฟังก์ชันการใช้งานแบบตู้เย็น สี่ ประตูเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ชื่อว่า RQ ห้าหนึ่งแปด ย้ำอีกรอบนึง RQ ห้าหนึ่งแปด นะครับสำหรับตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราใช้โลโก้ Hisense เป็นสีดำเดียวกับตู้เย็น เพิ่มความมินิมอล เพิ่มความกลมกลืนให้กับตู้เย็นของเรามากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มดูกันที่ด้านนอกก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็นตู้เย็น สี่ ประตูเนาะ เพราะฉะนั้นอยากใช้บานไหนเปิดแค่บานนั้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดทั้งหมดนะครับผม จุดแรกเห็นเด่นชัดนะครับผม ระบบอินเวอร์เตอร์ รุ่นนี้คอมเพรสเซอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นให้การทำงานที่เงียบนะครับ ประหยัดไฟแล้วก็อายุการใช้งานที่ยืดยาว นะครับผม นอกจากนั้นเรายังได้การรับประกันนะครับ สติกเกอร์เบอร์ห้านะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่แค่ สองพันเก้าสิบเอ็ด บาทต่อปี เฉลี่ยแล้วตกเดือนหนึ่งไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานกันยาวๆนะครับ เรื่องค่าไฟนี่หายห่วงได้เลย เรามาดูต่อกันในส่วนของภายในตู้เย็นบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดสองบาน ขออนุญาตเปิดสองบานเลย หนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเลย ภายในที่กว้างขวางนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง คิว แต่ภายในเรากว้างขวางขนาดนี้เลย แล้วก็แน่นอนคอนเซปต์ของเรานะครับ ชั้นวางของเรายังเป็นกระจกนิรภัยเหมือนเดิมนะครับ ระบบกระจายความเย็นเรายังให้เป็น Multi Airflow มาเหมือนเดิม แต่ขอบอกนิดนึง ตู้เย็นรุ่นนี้ Multi Airflow แอบขี้โกงกว่ารุ่นอื่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราอาศัยการกระจายลมจากทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นลมเย็นจะไม่เป่าที่ตัวอาหารของเราโดยตรง ช่วยรักษาความสด ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของอาหารของเราให้มันอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น
Wow.
ชั้นวางเรายังเป็นชั้นวางที่มีขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ดูจากตัวอย่าง ขวดน้ำใหญ่สองขวดใส่ได้สบายๆนะครับ พื้นที่ด้านบนยังเหลือ ขวดน้ำขนาดสองลิตรใหญ่กว่านี้ก็สามารถใส่ได้นะครับผม ต่อมาลงมาดูที่ในส่วนของกล่องแช่ของบ้างนะครับ เรามีกล่องแช่ของมาให้ถึงสองกล่อง โดยที่สองกล่องนี้มีประโยชน์การใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายเป็นกล่องเอาไว้สำหรับแช่ผักแช่ผลไม้ ยังสามารถปรับความชื้นได้เหมือนเดิมนะครับ อยากได้ชื้นมาก อยากได้ชื้นน้อย เลือกปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับสำหรับกล่องด้านขวาสามารถปรับความชื้นได้เหมือนกัน แต่ว่าแอบมีลูกเล่นเพิ่มเติมนิดนึงอยู่ที่บริเวณด้านนี้ สามารถเลือกปรับโซนอุณหภูมิได้ ไม่ว่าเราจะแช่เป็นผักผลไม้ หรือว่าจะแช่เป็นอาหาร หรือว่าเราจะเลือกให้มันเป็น soft freeze สำหรับในการแช่ของสด หรือว่าแช่ไอศครีม สามารถหยิบออกมาแล้วก็ทานได้เลย หรือว่าของสดเนี่ยหยิบออกมาเอาไปประกอบอาหารต่อได้เลย ในส่วนของแผงควบคุมรุ่นนี้ สามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้ทั้งช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็ง อยากจะปรับช่องแช่เย็นกดที่ด้านขวา อยากจะปรับช่องแช่แข็งกดที่ด้านซ้าย หรือว่าในกรณีที่เราซื้อของเข้ามาเยอะๆ สามารถเปิดโหมดไม่ว่าจะเป็น super cool เร่งความเย็นในส่วนของช่องแช่เย็น หรือว่าจะเปิดเป็น super freeze เพื่อทำการเร่งความเย็นในส่วนของช่องแช่แข็ง หากต้องการหยุดการทำงานสามารถกดเลือกอุณหภูมิตามเดิมได้เลยครับ เรียบร้อยสำหรับตัวแผงควบคุม เมื่อกี้ตอนบอกถึงช่องแช่ผักลืมบอกจุดเด่นไปนิดนึงนะครับ ช่องแช่ผักของเรานะครับผมเลือกใช้ตัวลูกล้อมาเป็นส่วนประกอบทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็สะดวกสบายไม่ว่าจะใส่ของเยอะใส่ของน้อยก็สามารถเลื่อนออกมาใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับผม ต่อมาตัวหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เราเลือกใช้เป็นหลอด แอล อี ดี สีที่โทนจะค่อนข้างเย็นนิดนึง พอมันเป็นโทนเย็นแล้วเนี่ย สิ่งที่มันช่วยคือมันช่วยให้เราเนี่ยสบายนะครับผมสบายสายตา เพราะว่าโทนเย็นจะค่อนข้างไม่แยงสายตานะครับผมในส่วนของชั้นวางนะครับผมชั้นวางของเราเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะครับ บางวันอาจจะมีของที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ที่ต้องการจะแช่หรือว่ามีของที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากที่ต้องการจะแช่เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับอีกช่องนึงนะครับผมเราสามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับผมแล้วก็ถาดของเราเนี่ยมีการออกแบบมาให้ล็อกด้วยนะครับผมในกรณีที่บางทีของเราหนักๆเนี่ยเราดึงมันออกมาใช่ไหมครับเราไม่ได้ยกมันออกมา ตัวล็อกตัวนี้จะช่วยให้ตัวชั้นวางของเราเนี่ยไม่หล่นลงมา เรามาดูกันต่อในส่วนของช่องฟรีซนะครับหรือว่าช่องแช่แข็งมีการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนซ้ายขวาชัดเจนเพื่อการเก็บรักษาที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับในแต่ละช่องเราจะมีกล่องมาให้ทั้งหมดสามกล่องหนึ่งกล่องเป็นถาดเลื่อนนะครับผมสามารถหยิบของได้เลยแล้วก็อีกสองกล่องที่เหลือนะครับเราให้มาเป็นกล่องที่ต้องดึงออกมาเพื่อการเก็บของที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นสามารถแยกได้กล่องนี้แช่เนื้อกล่องนี้แช่น้ำพริกกล่องนี้แช่ของกินเล่นแช่ขนมแช่ไอศครีมสามารถทำได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับผมนอกจากนั้นช่องแช่แข็งของเรายังให้มาเป็นตัวระบบ Multi Airflow เหมือนเดิมมีรูระบายอากาศประจำของแต่ละชั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าของเนี่ยจะแย่งความเย็นกัน นะครับผมทุกชั้นมีความเย็นเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเย็นทั่วถึงแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ โอเคสำหรับตู้เย็น RQ ห้าหนึ่งแปด นะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับผมขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง คิว ตอบโจทย์ใครบ้างนะครับ กลุ่มลูกค้าที่อยากได้ตู้เย็น สี่ ประตูนะครับ อยากได้ฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างจะหรูหราพรีเมียม แต่ว่ามีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด ยกตัวอย่างเช่นคอนโดหอพักนะครับ หรือว่าบ้านทาวน์เฮาส์นะครับผมที่มีพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่อยากได้การใช้งานแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ยอดเยี่ยมนะครับ มาในราคาประมาณหมื่นกลางๆนะครับ ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละห้างหรือว่าแล้วแต่ช่วงเวลาที่ท่านไปเจอ และสำหรับรอบหน้านะครับ จะเป็นสินค้ารุ่นไหน หรือว่าเป็นสินค้าประเภทอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย